สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะทุกท่าน วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วนะคะ เลขเซียนบางแค และก็เลขลุงใจดีนะคะทุกท่าน แล้วก็สาวน้อยนะคะ แอดสาวน้อยก็ เวลาเข้าก็เข้าดีนะคะทุกท่าน ก็นำมาฝากมาเยอะนะคะ แล้วก็เลขเด่นสามสำนักนะคะทุกท่าน เด่นบนสามสำนักนะคะ ก็มาเป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่าน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ แนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็มาติดตามรับชมกันนะคะทุกท่านของตัวเลขสวยๆนะคะ แนวทางของเซียนบางแคนะคะทุกท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะ เซียนบางแคก็ อ่าเลขดับอมตะก็เอาอยู่นะคะทุกท่าน เซียนบางแคนี่ก็เข้าดีนะคะทุกท่าน ก็มาแล้วนะคะสิบหกนะคะ อ่า เซียนบางแคนะคะสิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วิ่งบนฟันสี่นะคะสำหรับเซียนบางแคนะคะทุกท่านสี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สามสี่สาม สามสี่เจ็ดนะคะเด่นให้ คือสามสี่สามแล้วก็สี่สามนะคะทุกท่าน ก็ดับบนเก้านะคะ อันนี้ก็คือตามสูตรของเซียนบางแคนะคะทุกท่าน สูตรใครสูตรมันแต่ละเซียนมีสูตรเป็นของตัวเองนะคะ วิ่งล่างนะคะสองนะคะสี่สอง สองห้า สองเก้า สี่ห้า สี่เก้านะคะ ดับล่างอมตะคือแปดนะคะทุกท่านของเซียนบางแคนะคะทุกท่าน ก็ดับเอาอยู่ทุกงวดนะคะ ก็แล้วแต่สูตรนะคะทุกท่านก็พิจารณาให้ดีๆนะคะแอดก็นำเสนอเป็นสื่อกลางนำเสนอเท่านั้นนะคะ คนที่ตัดสินใจก็คือ ทุกๆท่านนะคะ มาตามต่อของเลขลุงใจดีนะคะทุกท่าน ลุงใจดีก็เข้านะคะงวดที่แล้วก็เข้าสามสองตรงๆนะคะ เลข น้อยชุดนะคะ แอดก็ลืมโชว์เซียนบางแคนะคะ ขออภัยด้วยบางครั้งก็ไม่ได้โชว์นะคะ อันนี้ก็เอามาฝากเซียนบางแคนะคะทุกท่าน ของเซียนบางแคนี้ก็วิ่งบนไปที่ฟันที่สี่นะคะแอดก็เขียนให้ผ่านไปแล้วนะคะ ขออภัยด้วยไม่ได้โชว์นะคะ ก็เอามาฝากนะคะ มาดูของลุงโชคลุงใจดีนะคะ ไม่ใช่ลุงโชคดีนะคะงวดที่แล้วเข้าสามสองตรงๆนะคะทุกท่าน ตามต่องวดนี้นะคะสิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ลุงใจดีเด่นมาแล้วนะคะแอดก็เขียนให้ในนี้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน ก็เลขลุงใจดี สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า นะคะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า นะคะ เด่น แปด และ เก้า นะคะ ของลุงใจดีนี้ มาได้ทั้งบนล่างนะคะทุกท่าน เด่นให้ แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าห้า นะคะ แนวทางของลุงใจดีนะคะทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้อีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางที่เข้านะคะทุกท่าน ก็มีเลขสาวน้อยนะคะ ให้มาน้อยหางนะคะทุกท่าน เลขสาวน้อย เวลาเข้าก็เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้เด่น สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขสาวน้อยเด่น สี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ นะคะ ห้าสี่ห้าเก้า เม็ดเดียวนะคะ เลขสาวน้อยนะคะทุกท่าน แอดสาวน้อยนะคะ แล้วก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะทุกท่าน มาดูเลขเด่นนะคะทุกท่าน เลขเด่นของแอดชลดางวดนี้เด่นนะคะ สองและเจ็ดนะคะบนแนวทางบนนะคะมาตัวนะคะสองและเจ็ดนะคะทุกท่าน ก็ เด่นสองและเจ็ดนี้ก็มาดูลุงศรีสปนะคะลุงศรีสปเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะทุกท่านเด่นสิบหน่วยบนนะคะก็หกและแปดนะคะหกและแปดนี้มาตัวนะคะสำหรับเลขบนนะคะทุกท่านหกและแปดนะคะ มาดูเลขเซียนท่าซาเอ่อเซียนบางเซียนบางแคนะคะเด่นตัวเดียวสามบนนะคะทุกท่าน เข้าดีมาทุกงวดนะคะสามบนนะคะของเซียนบางแคนะคะทุกท่าน ก็จับใส่ดูนะคะทุกท่านเลขตัวไหนจะมาสามสำนักนี้นะคะก็เป็นข้อมูลแนวทางอ่าเลขเด่นนะคะทุกท่าน ให้กับทุกๆท่านบนมาดีนะคะเดินดีทั้งสามสำนักนะคะทุกท่าน อ่าส่วนดับล่างดับบนสายแข็งนะคะทุกท่าน แอดก็ดับล่างเลขล่างไม่น่ามาเจ็ดนะคะก็ดับผ่านมาหลายงวดของแอดชนพลนะคะทุกท่าน ส่วนเลขบนนะคะบนดับสายแข็งก็คือศูนย์งวดนี้ศูนย์ไม่ได้มาไม่น่ามาบนนะคะทุกท่านสิบหกพยนะคะก็ดับสายแข็งนะคะก็ใครเด่นก็จัดไปนะคะทุกท่านแอดก็เพียง เป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกๆท่านเหมือนเดิมนะคะทุกท่านก็ จับดูนะคะเลขสามสำนักแอดก็ให้ดูแล้วนะคะ เข้ามาเลขดับสายแข็งส่วนแอดนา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 ก็ดับอยู่หลายงวดนะคะดับล่างห้านะคะทุกท่านข้อมูลนะคะแนวทางนะคะ แอดก็ นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกๆท่านนะคะ สำหรับแอดนานานี่ดับห้าล่างก็เอาอยู่หลายงวดเหมือนกันนะคะทุกท่าน ข้อมูลแนวทางก็แม่นนะคะ สำหรับดับล่างแอดนานานะคะทุกท่าน นี้ชุดเต็มล่างนะคะของแอดนานาแล้วก็ดับล่างดับขัดล่างห้าห้าห้านะคะสิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกท่านก็เป็นข้อมูลแนวทางนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ ดับล่างเจ็ดดับล่างห้านะคะสำหรับสายแข็ง ดับบน ศูนย์นะคะงวดนี้สายแข็งนะคะทุกท่าน ก็นำมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ